คุณผู้ชมคะวิกฤตการณ์รศ.112นะคะก็เป็นอีกเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญค่ะที่ทำให้เราได้เรียนรู้นะคะถึงการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตกค่ะและการรับมือจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้ไทยนะคะสูญเสียทรัพย์แผ่นดินและอีกหลายๆอย่างเลยค่ะในวาระครบรอบ120 ปีนะคะของเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ค่ะก็มีการจัดกิจกรรมย้อนรอยนะคะคุณกริษฐาดีมีค่ะได้ไปร่วมกิจกรรมมานะคะกับกลุ่มนักปั่นมีเรื่องราวน่าสนใจมาให้ติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะคุณกริษฐาค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกันดาคุณเวนิกาด้วยค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะก็ดิฉันไปย้อนอดีตมาอย่างที่คุณกันดาบอกเป็นวิกฤตการณ์ปากน้ำนะคะรศ.112
สวัสดีค่ะ
ค่ะตรงกับพุทธศักราช 2436 นะคะครั้งนั้นเนี่ยเรือรบฝรั่งเศสเขาก็รุกเข้ามาที่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะซึ่งผลจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็แน่นอนละค่ะก็ทำให้เราเห็นจุดอ่อนของประเทศเรานะและเราก็พัฒนาค่ะให้ทัดเทียมกับตะวันตกในหลายๆด้านซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ 13 กรกฎาคมก็ตรงกับวันครบรอบพอดีค่ะ
ค่ะ
120 ปีนะคะก็เลยมีการจัดกิจกรรมค่ะคุณเวนิกาเป็นกิจกรรมปั่นจักรยานนะคะตามประวัติศาสตร์ตามวิกฤตการณ์รศ.112
ค่ะ
นะคะจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ นี่ค่ะขบวนจักรยานกว่า 100 คันนะคะเขาก็รวมตัวกันออกเดินทางตั้งแต่ 8 โมงเช้าเลยค่ะโดยมีจุดหมายปลายทางคือการไปรู้จักสถานที่ที่เกี่ยวโยงกับวันสำคัญเหตุการณ์รศ.112 นั่นเองนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ไปไกลถึงปากน้ำสมุทรปราการที่เป็นจุดเกิดเหตุเป็นจุดที่รบกันระหว่างไทยและก็ฝรั่งเศสแต่ว่าต้องบอกเลยค่ะว่าในกรุงเทพนะคะมีหลายที่ที่น่าสนใจค่ะ
เลยแล้วก็หลบไปในหลุมไปกันใหญ่เลย
อย่างตรงนี้นะคะก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างเพราะว่าบางคนอาจจะเคยเห็นในรูปถ่ายอยู่บ่อยๆนะคะถือว่าสวยงามแบบตึกเก่าแก่ค่ะหันหน้าออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาที่นี่คือสถานีดับเพลิงบางรักนะคะอยู่สุดซอยเจริญกรุง
นะครับแล้วก็ตอนนั้นก็มืดแล้วฝนตกพรำๆ
36 ค่ะซึ่งถ้าเราย้อนไปเมื่อ 120 ปีก่อนนะคะที่นี่คือศุลกสถานเป็นที่ทำการเก็บภาษีสินค้าขาเข้านะคะซึ่งในวิกฤตการณ์รศ.112 สถานที่แห่งนี้เนี่ยไปปรากฏอยู่ในสื่อสิ่งพิมพ์ของฝรั่งเศสค่ะเป็นฉากหลังนะคะให้กับเรือปืน2ลำของฝรั่งเศสที่มาจอดลอยลำอยู่หน้าสถานกงสุลที่อยู่ติดๆกันนะคะก็เป็นภาพการบรรลุวัตถุประสงค์การรุกล้ำอธิปไตยเหนือน่านน้ำไทยค่ะหลังจากมีการยิงปะทะกับเรือรบหลวงแล้วก็มีป้อมพระจุลจอมเกล้าสกัดยิงด้วยปืนใหญ่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเรือรบฝรั่งเศสค่ะก็ฝ่าการป้องกันที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาได้นะคะในหัวค่ำของวันที่ 13 กรกฎาคม พ.ศ. 2436 ค่ะ ซึ่งเมื่อเรือรบฝรั่งเศสเข้ามาได้ถึงพระนครก็หันปากกระบอกปืนมาทางพระบรมมหาราชวังถือว่าเป็นการข่มขู่ที่สั่นคลอนความมั่นคงของประเทศนะคะและก็สะเทือนถึงจิตใจชาวสยามในยุคนั้นด้วยค่ะ นั่นก็คือจุดจบของวิกฤตการณ์ปากน้ำรศ.112 ค่ะและไทยเราก็ต้องยอมทำตามคำเรียกร้องนะคะเพื่อรักษาเอกราชของเราเอาไว้ ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เหล่านักปั่นจักรยานนะคะก็ได้เก็บเกี่ยวความรู้เหล่านี้ระหว่างกิจกรรมค่ะปั่นจักรยานรำลึกวิกฤตการณ์รศ.112 โดยมีคนนี้ค่ะพี่ต่อรพีพัฒน์เกตโกศลนะคะเป็นนักพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะก็ทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้ความรู้เป็นพี่เลี้ยงตลอดเส้นทางเลยล่ะค่ะก็ทำให้เห็นนะคะว่าเพียงพื้นที่เล็กๆแบบนี้ในเมืองหลวงก็มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจหากไม่ผ่านเลยไปค่ะ
เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นในขณะที่เราขับรถ คือถ้าเราขับรถไปบางพื้นที่เราไม่สามารถจอดได้ จักรยานสามารถจอดได้แล้วก็เห็นในสิ่งที่คนขับรถไม่เห็นนะครับ มากกว่าตำราในห้องเรียน ซึ่งได้เห็นพื้นที่จริง แล้วก็ประวัติศาสตร์ของแต่ละพื้นที่นั้นครับ
คือที่ตั้งของศุลกสถานเนี่ยบังเอิญอยู่ติดกับ สถานทูตฝรั่งเศส ซึ่งตัวสถานทูตเองเนี่ยก็คือถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางจุดมุ่งหมายของเรือรบฝรั่งเศสทั้งสองลำที่ ลุกล้ำเข้ามาจากปากน้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับในวันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ยเป้าหมายคือว่าเขาอ้างว่าเขาจะมาอารักขาคนฝรั่งเศสที่อยู่ในสยาม เพราะว่า เกรงว่าจะมีชาติอื่นเอาเรือรบเข้ามาแล้วจะมีเหตุวุ่นวายต่างๆด้วยก็เลยต้องการเพิ่มเรือรบจาก1ลำแล้วเอา2ลำเนี่ยเข้ามาเพราะนั้นเมื่อเรือรบ2ลำเนี่ยเข้ามาถึงที่นี่ก็ถือว่าบรรลุตามเป้าหมายของทางกองเรือฝรั่งเศส นะแต่ขณะเดียวกันมันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งของความว่าเราถูกละเมิดอธิปไตยอย่างชัดแจ้ง
ต้องเสียดินแดนที่เป็นประเทศราชพื้นใหญ่
ค่ะผลของยุทธนาวีปากแม่น้ำนะคะก็ทำให้ไทยเราต้องทำตามข้อตกลงในสนธิสัญญาสันติภาพค่ะเราเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงแล้วก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้กับฝรั่งเศส3ล้านฟรังนะคะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ1,600,000 บาท ซึ่งถ้าในสมัยนั้นเนี่ย1ล้านนะเยอะมากมหาศาลเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งลำพังท้องพระคลังมีไม่เพียงพอนะคะก็เลยมีการเรียรายและก็บริจาคจากเจ้านายในพระราชวังค่ะสมทบกับเงินถุงแดงที่เห็นอยู่นี้นะคะ 30,000 ช่างเป็นเงินของรัชกาลที่3ค่ะที่ท่านได้ทรงสะสมไว้ตั้งแต่ค้าสำเภานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลที่ต้องบรรทุกเกวียนออกจากพระบรมมหาราชวังมาลงเรือที่นี่เลยค่ะท่าราชวรดิตนะคะซึ่งก็ว่ากันว่าความหนักของเหรียญหลายร้อยถุงค่ะทำให้ถนนในวังเนี่ยเป็นรอยล้อรถม้าล้อเกวียนนะคะคือเหยียบหินแตกเลยเพราะว่าหนักมากจำนวนมหาศาลจริงๆก็เรียกได้ว่าแม้ว่าเราจะไม่ถูกปกครองโดยเจ้าอาณานิคมนะคะแต่เวลานั้นเนี่ยคนไทยก็เจ็บปวดมากกับเหตุการณ์นี้ค่ะ
วิราช บอตรีป้อง
ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะคะก็ทรงเสียพระทัยถึงกับประชวรหนักไม่เป็นอันเสวยหรือว่าบรรทมหลายวันหลายคืนติดต่อกันค่ะก็มีสาเหตุมาจากเจ็บช้ำพระราชหฤทัยเรื่องฝรั่งเศสรังแกสยามนะคะ
มีขัตติยมานะ ที่จะเริ่มเสวยพระกยาหาร
ในช่วงนั้นเนี่ยก็ทรงมีพระราชนิพนธ์บทกวีรำพึงถึงความกลัดกลุ้มทุกร้อนอีกทั้งท้อพระทัยค่ะว่าพระนามจะถูกติฉินนินทาไม่รู้จักจบสิ้นเหมือนกับกษัตริย์สองพระองค์นะคะที่ไม่สามารถปกป้องกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ได้จากศัตรูค่ะ
และบำรุงพระวรกายให้แข็งแรงดังเดิม เพื่อต่อสู้แก้ไขปัญหาของประเทศ สืบต่อไป พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเป็นการ ที่ปากน้ำเจ้าพระยา เพื่อทอดพระเนตรป้อม
บทนี้เลยค่ะเขาบอกว่ากลัวเป็นทวิราชเบาะตริป้องอยุธยาเสียเมืองจึงนินทาเบาะละเว้นหรือวางวาย
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ
คิดใดจะเกี่ยงแก้ก็บอกพบซึ่งเงื่อนสาย
เจ้าฟ้ากรมศรีเทพทวาราวดี
ศพหน้ามนุษย์อายจึงจะอุดแลเลยศูนย์
ซึ่งภายหลังเสด็จขึ้นครองราชย์
แต่ว่าหลังจากที่ทรงหายจากอาการประชวรนะคะทรงก็ปรับปรุงระบบกองทัพสยามขึ้นใหม่ค่ะเปลี่ยนแปลงประเทศตามแบบแผนของสากลแล้วก็ส่งพระราชโอรสไปศึกษาอย่างทวีปยุโรปนะคะ
เป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ไปศึกษาการทหารเรือยังประเทศอังกฤษ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย
ด้วยทรงหวังจะให้การทหารเรือของสยามประเทศ
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
เจริญมั่นคง โดยไม่ต้องพึ่งพาชาว
ถ้าเราไม่ได้เงินถุงแดงของรัชกาลที่3ซึ่งเป็นเงินส่วนพระองค์นะท่านค้าขายส่วนตัวทั้งหมดทั้งชั่วชีวิตเนี่ยมากู้มาไถ่บ้านไถ่เมืองที่ว่าไว้ไม่ได้หลักวิเทโสบายของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5นะถ้าเราใช้กำลังหรือว่าท่านถอดใจไม่คิดจะ หันมาเรียกว่า ทำนุบำรุงหรือมีกำลังใจในการรักษาบ้านเมืองต่อไปเนี่ยไม่รู้อนาคตเป็นยังไงเราอาจจะกลายเป็นเหมือนหลายๆชาติในบ้านนี้ที่ไม่มีหลักอะไรยึดเหนี่ยวนะครับไปแล้วก็ได้นะครับตรงนี้ก็เลยอยากให้รำลึก ตรงนี้ร่วมกันว่าเรียกว่าทุกฝ่ายทุกคนมีส่วนสำคัญต่อสังคมต่อชาติบ้านเมืองเหมือนกันนะฮะโดยเราเรียนรู้จากเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้น
บรรพบุรุษของเราเนี่ยจะต้องแบบพบกับความเจ็บปวดเจ็บช้ำน้ำใจแล้วก็สูญเสียในสิ่งที่เราสะสมกันมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าบรรพบุรุษของเราได้ทำอะไรต่ออะไรไว้ให้ประเทศชาติเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วในปัจจุบันนี้ละคนไทยของเราเนี่ยได้มีความรักชาติที่จะแบบรักษาสิ่งที่บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้พยายามรักษาไว้ให้พวกเรามากขนาดไหน นะคะมันก็เป็นคำถามที่แบบ อยากให้หลายๆคนได้มีโอกาสมาสัมผัสเรา ได้รู้สึกรักชาติ
ในขณะเกิดเหตุการณ์รศ.112 นะคะพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จะมีพระชนมายุเพียง 13 พรรษาเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าความเจ็บปวดในครั้งนั้นนะคะก็ทำให้ทรงจารึกรอยสักเขียนว่ารศ.112 ตราดไว้ที่พระอุระเป็นเครื่องเตือนใจที่อกนั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
และก็ทรงไปเลือกศึกษาวิชาทหารเรือยังประเทศอังกฤษค่ะจนกลับมาวางรากฐานกองทัพเรือไทยค่ะ ประเทศไทยหลังจากนั้นนะคะเราก็เปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกค่ะเพื่อเรียนรู้ให้เท่าทันแล้วก็สร้างอำนาจต่อรองกับชาติมหาอำนาจนะคะและก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันด้วยค่ะอย่างบ้านที่เห็นอยู่นี้นะคะคือพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางรักค่ะที่ก็จัดบ้านให้ไม่ต่างจากความเป็นอยู่ของชาวบางกอกในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะช่วงประมาณปี 2480 ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าทั้งเรือนแล้วก็ตัวเครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากยุโรปมากนะคะซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้นค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าสามีคนแรกของคุณแม่อาจารย์วราภรณ์นะคะก็เป็นชาวต่างชาติค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการจัดบ้านเรือนคล้ายๆตะวันตกแบบนี้ก็เป็นที่นิยมในข้าราชการสมัยนั้นเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมทำให้เห็นนะคะว่าการรับวัฒนธรรมต่างชาติส่งผลต่อวิถีชีวิตคนไทยให้เปลี่ยนแปลงไปไม่น้อยเหมือนกันซึ่งอาจารย์คนนี้ค่ะอาจารย์วราพรสุรวดีเจ้าของบ้านนะคะยังบอกว่าถ้าหากเราไม่อยากตกเป็นทาสทางวัฒนธรรมก็ต้องรู้จักเลือกรับและก็รับมาแต่พอดีค่ะ
อืม ค่ะ
อาจารย์ไม่คิดว่าใครเป็นทาสวัฒนธรรมใครทุกคนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของคนนั้นไปใช้ของคนนี้มาใช้ มันก็เป็นตัวของมันเองนั่นแหละมันก็เป็นชาติของมันแต่ชาติมันก็คืบหน้าเปลี่ยนแปลงไปนะเราเอาแต่เยี่ยงเราดูเขามาแต่เราไม่ได้เอาอย่าง
หมายความว่าไงคะคำนี้อาจารย์ขยายสักนิดนึงสั้นๆพอค่ะ
ขยายก็คือเราฟังเรารับเข้ามาแล้วเราเอามาไตร่ตรองแล้วเอามาต่อยอดแล้วเรามามีอะไรที่เป็นของเราเอง มันอาจจะบางอันอาจจะเหมือนบางอันก็อาจจะไม่เหมือนเลยบางอันอาจจะนึกเข้าไม่ออก
ค่ะอีกเครื่องเตือนใจนะคะที่หลายคนก็อาจจะหยิบจับอยู่ทุกวันนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ธนบัตรใบละ500 บาทสีม่วงใบนี้นะคะ
ค่ะ
มีพระราชดำรัสค่ะของรัชกาลที่3ค่ะตัวเล็กๆเขียนอยู่ที่มุมขวาตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าการงานสิ่งใดของเขาดีคนจะร่ำเรียนเอาไว้ก็เอาอย่างเขาแต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสไปเสียทีเดียว
อืม
ก็คือสอนเรื่องการเอาอย่างสิ่งดีๆของผู้อื่นนั่นแหละค่ะก็เป็นพระบรมราโชวาทนะคะก่อนเสด็จสวรรคตก็ทรงตรัสไว้ในช่วงที่มหาอำนาจตะวันตกค่ะเริ่มขยายอาณานิคมเข้ามาในสยามนะคะซึ่งผ่านมากว่า100
ค่ะ
ปีแล้วค่ะถือว่าพระราชดำรัสนี้เนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่ร่วมสมัยอยู่แล้วก็เตือนใจได้เสมอเลย
ค่ะ ค่ะก็ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยเนาะว่าเวลาจะรับอะไรก็ตามเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาดูความเหมาะสมของในแต่ละพื้นที่ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ